ดูที่ชายหาดที่สวยงามอันดับหนึ่งของโลกกันบ้างเกาะกระดานค่ะตอนนี้นักท่องเที่ยวแห่ไปเที่ยวสงกรานต์กันเยอะเลยททท.คาดว่าจะมีเงินสะพัดในช่วงสงกรานต์ไม่ต่ำกว่า200ล้านบาทนะคะโดยนางสาวลดาวันช่วยชาติผู้อำนวยการททท.สำนักงานตรังพร้อมสมาคมท่องเที่ยวบริษัทดำน้ำนักดำน้ำและผู้สื่อข่าวค่ะวันนี้ก็นั่งเรือสปีดโบ๊ทไปที่เกาะกระดานชายหาดที่สวยที่สุดในโลกในปี 2566 นะคะ โดยทางททท.ได้ส่งมอบปลาการ์ตูนให้กับนักดำน้ำเอาลงไปปล่อยใต้ท้องทะเลค่ะเนี่ยค่ะก็ใส่แก้วเอาไว้แบบนี้นะคะเพื่อเป็นแหล่งอาศัยแล้วก็ขยายพันธุ์กันต่อไป ก็พบว่าบรรยากาศที่เกาะกระดานช่วงวันหยุดสงกรานต์มีนักท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติมาเที่ยวกันเต็มเกาะเลยนะคะและยังมาดำน้ำดูปะการังเดินเที่ยวแล้วก็เล่นน้ำกันด้วยนี่เป็นภาพในช่วงตอนที่เจ้าหน้าที่เอาปลาการ์ตูนเนี่ยลงไปปล่อยนะคะก็เป็นภาพที่น่าประทับใจโดยวันนี้ทางททท.ได้จัดกิจกรรมแจกฟรีน้ำแข็งใสน้ำมะพร้าวค่ะขนมหวานรวมมิตรแจกให้กับนักท่องเที่ยวด้วยและยังตั้งพระพุทธรูปให้แก่นักท่องเที่ยวได้สรงน้ำพระกันด้วยนะคะ สำหรับสถานการณ์การท่องเที่ยวหลังจากที่เกาะกระดานได้รับการโหวตให้เป็นชายหาดที่สวยที่สุดในโลกปรากฏว่าสงกรานต์พรุ่งนี้แล้วนะคะแต่ว่าจริงๆเริ่มตั้งแต่วันนี้นะนักท่องเที่ยวเข้ามากันอย่างหนาแน่นคาดว่าจะก่อให้เกิดรายได้ไม่ต่ำกว่า200ล้านบาทค่ะ
เรามาเฉลิมฉลองสงกรานต์ชาวเกาะแบบวิถีไทยกันที่เกาะกระดานเกาะซึ่งมีชายหาดที่สวยที่สุดในโลกนะคะ